สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการโทรทัศน์การศึกษา ของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ นะครับ ในรายการการบริหารงานอุตสาหกรรมนะครับ ในตอนกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานนะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับท่านผู้ชมครับที่เราได้ ศึกษาในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานอุตสาหกรรม และวันนี้เช่นเคยครับได้รับเกียรติจากท่านดร.ทินโนขวัญดีมาร่วมรายการในวันนี้ครับสวัสดีครับท่านดร.ทินโนครับ ครับท่านผู้ชมครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานอุตสาหกรรมนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานการบริหารงานอุตสาหกรรมนะครับว่า มีความสำคัญอย่างไรในความหมายนะครับในเหตุใดที่ต้องมีกฎหมายนะครับแล้วก็ มีคำพูดอยู่ประโยคนึงที่ว่ากฎหมายปิดปากนะครับคือไม่ให้กล่าวอ้างจะไม่รู้กฎหมายไม่ได้เพราะว่าคนที่อยู่ในรัฐอยู่ในประเทศเนี่ยที่อยู่ภายใต้ของกฎหมายแล้วจะต้อง กระทำตามที่กฎหมายบัญญัติไว้หรือไม่กระทำ ตามที่กฎหมายบัญญัติว่าไม่ให้กระทำนะครับแล้วเราได้ศึกษาในเรื่องของความหมายในลักษณะของกฎหมายไปแล้วนะครับบทบาทของกฎหมายที่มีต่อสังคมมีอะไรบ้างต่างๆนะครับซึ่งครั้งสุดท้ายในครั้งหลังสุดเนี่ยจะเป็นในเรื่องของระบบของกฎหมาย ซึ่งเราได้เรียนรู้ว่าระบบกฎหมายมีอะไรบ้างในเรื่องของกฎหมาย ประมวลกฎหมายหรือ Civil Law Code Law นะครับหรือในเรื่องของกฎหมายที่เป็นกฎหมาย จารีตประเพณี นะครับ เป็นกฎหมาย common law ขอโทษนะครับเป็นกฎหมาย common law เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับจารีตประเพณีซึ่งใช้นิยมใช้ในประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็กฎหมาย civil law หรือกฎหมาย code law เป็นกฎหมายเกี่ยวกับกฎหมาย บทบัญญัติของกฎหมายที่กำหนดมาเป็นมาตราต่างๆที่บัญญัติใช้เป็นฉบับฉบับไปกับ คนในสังคมนะครับ ก็แล้วก็จะมีกฎหมายในเรื่องของกฎหมายของ กฎหมายสังคม นิยมนะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่บัญญัติใช้กับ รัฐบาล ที่ใช้ในประเทศนะครับ สุดท้ายก็มาศึกษาในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับศาสนาเช่นกฎหมายอิสลามซึ่งบัญญัติใช้กับมุสลิมหรือประชากรที่นับถือศาสนาอิสลามซึ่งเป็นมุสลิมนะครับที่ต้องใช้กฎหมายอิสลาม ครับในวันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของประเภทของกฎหมายครับผม ประเภทของกฎหมายเนี่ยจะมีประเภทอะไรอย่างใดบ้างเนี่ยนะครับขอเรียนท่านดร.ทินโนขวัญดีได้ให้ความหมายของประเภทของกฎหมายนะครับว่ามีกี่ประเภทและมีอะไรบ้างครับผม
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเภทของกฎหมายเนี่ย อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าเป็นเรื่องของกฎหมายลายลักษณ์อักษร กับกฎหมายที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ ในประเด็นของบ้านเราเนี่ยเราเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษร
ครับ
ใช่ไหมครับ กับกฎหมายที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็พวกกฎหมายจารีตประเพณีทั้งหลายนะครับ
ครับ
ในข้อที่2ก็คือกฎหมายเอกชนกับกฎหมายมหาชน
ครับ
นะครับ ถ้าเรารู้ว่ากฎหมายเอกชนเนี่ย ก็เป็นประเภทกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะครับ กฎหมายมหาชนก็เป็นประเภทที่รัฐกับประชาชน
ครับ
นะครับ ก็แบ่งแยกกันอย่างนั้น
ครับ
ได้ก็จัดประเภทนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น กฎหมายมหาชนเนี่ยพวกประเภท
ครับ
กฎหมายที่กฎหมายเวียนคืน นะพระราชบัญญัติเวียนคืนที่ดินทั้งหลายเนี่ยนะหรือเกี่ยวกับ กฎหมายที่เกี่ยวกับ การปิโตรเลียม
ครับ
การพลังงานอะไรทั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นประเภทกฎหมายมหาชน
ครับ
สิ่งแวดล้อม กฎหมายสิ่งแวดล้อมวัตถุมีพิษ
ครับ
อะไรพวกนี้นะก็คือรัฐดูแลประชาชนนะครับ ต่อไปก็คือกฎหมายสารบัญญัติกับกฎหมายวิธีสารบัญญัติ อันนี้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญทั้งหลาย
อ่า ครับ
นะครับ อันต่อไปก็คือกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
ซึ่งเราเรียกว่า international law
ครับ
นะครับ เป็นกฎหมายที่เป็นการผูกพันระหว่างประเทศกับประเทศ หรือระหว่าง
ฮะ
ไตรภาคีทวิภาคีอะไรที่เราได้ยินกันนะครับ อนุสนธิสัญญาสนธิสัญญาทั้งหลายเนี่ยก็คือกฎหมายระหว่างประเทศ
ระหว่างประเทศครับผม
นะครับ กลุ่มประเทศทั้งหลายอะไรต่างนี้เป็นต้นนี่คือประเภทของกฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการในการศึกษาข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยมันก็ต้องจัดประเภทของมันให้ถูกต้อง
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าถามว่าเอ๊ะ สำหรับประชาชนแล้วสำหรับผู้ประกอบการแล้วเนี่ยมันเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร
ครับ ครับ
ผมก็ต้องตอบว่า ถ้าทำธุรกิจแค่ภายในประเทศแค่หมู่บ้านแค่จังหวัดเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
นะครับ
อืม
มันก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายมันแค่ทำให้เป็นไปตามกฎหมายของประเทศนั้นๆ
ครับ
ก็ไม่มีอะไร
อืม
แต่ถ้าหากท่านเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
มันก็เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศเหมือนกัน
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น สินค้า ที่ได้รับการยกเว้น
ภาษี
ภาษีเพื่อไปประเทศโน้นประเทศนี้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับหรือการนำเข้าการส่งออกตางๆที่เกี่ยวเนื่องกับกฎหมายระหว่างประเทศพวกนี้
อืม่ ครับ
หรือผมยกตัวอย่างเช่นเราได้ยินได้ฟังว่า กฎหมายที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน
ครับ
ประเทศใดที่ใช้แรงงานกดขี่ข่มเหงแรงงานใช้แรงงานเด็กใช้แรงงานสตรีที่ไม่เป็นธรรม
ครับ
ก็จะไม่รับส่งออกไปให้กับประเทศที่เขา เกี่ยวข้องหรือให้ความสำคัญกับกฎหมาย แรงงานและกฎหมายสิทธิมนุษยชนของประเทศนั้นๆ
ครับ
เราได้ยินได้ฟังว่าประเทศที่
ใช้แรงงานเด็ก
ใช้แรงงานเด็กอย่างเงี้ยส่งของเข้าไปในกลุ่ม
อาครับ
ยุโรปโซนเนี่ยไม่ได้เข้าไปในกลุ่มประเทศที่เป็น
อา
อเมริกาเนี่ยไม่ได้
ครับ
หรือประเทศที่กดขี่ค่าแรง
อืม
ใช่ไหมครับกลุ่มประเทศอเมริกากลุ่มประเทศยุโรปไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับไม่ได้เลย ครับ อืม
นั่นคือเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ
ระหว่างประเทศครับ ครับท่านผู้ชมก็ได้รับทราบแล้วนะครับว่าประเภทของกฎหมายนั้นมีอะไรบ้างจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับ บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรกับที่กฎหมายที่ไม่ได้บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับในประเภทแรกแล้วก็ประเภทของกฎหมายเอกชนและกฎหมายมหาชนกฎหมายเอกชนก็คือเป็นกฎหมายที่บัญญัติมาระหว่างที่บังคับใช้ระหว่างเอกชนกับเอกชน และก็กฎหมายมหาชนก็เป็นกฎหมายที่ บัญญัติมาเพื่อบังคับใช้ระหว่างรัฐต่อประชาชนนะครับและนอกนั้นก็จะมีกฎหมายสารบัญญัติซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับรายละเอียดของกฎหมายและก็วิธีบัญญัติคือเป็นกฎหมายที่บัญญัติขึ้นมาเพื่อใช้ กฎหมายสารบัญญัตินั่นเองนะครับอย่างเช่นในกฎหมายไทยก็จะมีกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอันนี้เป็นกฎหมายวิธีสบัญญัตินะครับสำหรับกฎหมายสารบัญญัติก็คือกฎหมายแพ่งกฎหมายพาณิชย์กฎหมายอาญากฎหมายรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆซึ่งบัญญัติมาเป็นสาระสำคัญต่างๆนะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นกฎหมายระหว่างประเทศก็จะมีสนธิสัญญาต่างๆซึ่งจะเป็นกฎหมายที่บังคับใช้ระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับ ต่อไปเราจะมาดูที่มาของกฎหมายครับท่านผู้ชมครับว่ากฎหมายนั้นมีที่มาอย่างไรครับท่านดรทิโนครับกฎหมาย
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะ
ครับผม
เราดูทีวีดูเวลาเขาสส
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
เวลาเขาแถลงนโยบาย
อืม
เวลาเขาประชุมรัฐสภา
ครับ
เวลาเขาผ่านกฎหมายนู่นกฎหมายนี่อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นต้นเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ระวังแล้วมันทำกันอะไรกันยังไง
อืม
ที่ชาวบ้านปุถุชนทั่วไปเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะใช่ไหมว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไง
ครับ
แต่มีคำอยู่คำหนึ่ง
อืม
เราได้ยินกันบ่อยๆคำว่านิติรัฐ
อา
เราจะปกครองบ้านเมืองโดยใช้นิติรัฐแปลความว่า
นิติรัฐ ก็คือเป็นรัฐที่ ใช้กฎหมายในการปกครอง
อ่า
ครับ
ไม่บางประเทศเนี่ยเราบอกว่ากฎหมายอยู่ที่ปากผู้นำ
ครับ อา
<laughs> แปลว่าเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ใช่ เพราะผู้นำเนี่ยจะเป็นอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นกฎหมายอยู่ที่ปากผู้นำเพราะในประเทศอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่นิติรัฐแล้วแปลว่ากฎหมายนี่เปลี่ยนแปลงโดยผู้นำมี
ครับ ครับ
power สูงสุด
อา
ก็จะเปลี่ยนยาอะไรยังไงก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ย <coughs> มันมีการพูดกันในเรื่องของการลงทุน
ครับ
เมื่อการลงทุน วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าบ้านเมืองเนี่ยน้ำท่วม
อา
ญี่ปุ่น อเมริกายุโรปเนี่ยที่มีลงทุนในประเทศไทยเนี่ยนะจะ
ครับ
เคลื่อนย้ายการลงทุนไปอยู่ประเทศอื่นๆเช่นไปอยู่กัมพูชามั่งลาวมั่งเวียดนามมั่งอินโดนีเซียมั่งมาเลเซียมั่ง
ครับ ครับ อืม
และวันนี้พม่ามั่ง
อืม
เพราะพม่าน่าจะมีอนาคตเพราะฮิลลารีคลินตันเนี่ยไปพม่าแล้วนะ
ครับ อา
มีการเปิดการทำการค้าแล้วนะ
ครับ
พม่าน่าจะมีอนาคตแล้วนะประเทศไทยพึงระวังแล้วนะ
อา อืม
ทีนี้เมื่อประกอบกับน้ำท่วมจะย้ายฐานการผลิตไปอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้นะผมก็มีการคุยกับนักธุรกิจชาวต่างชาติหลายคน
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ได้รับการตอบกลับมาว่าไม่ไปหรอก
อืม
ประเทศไทยน่าลงทุน
อืม
อย่างน้อยที่สุด ประเทศไทยเนี่ยกฎหมายเชื่อถือได้
ครับ
ประชาชนคนไทยยังเคารพกฎหมาย
แล้วเราก็มี
ผู้นำประเทศยังยึดถือเรื่องของกฎหมายเพราะฉะนั้น
อา
นี่คือปัจจัยอันสำคัญของการลงทุน
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วผู้นำของเราก็มีบริการบริหารจัดการที่ดีด้วย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ไม่ต้องห่วงฮะ
อืม
ไม่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยไม่หนีประเทศไทยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนคนไทยเนี่ย
ครับ อืม
เปิดใจกว้าง
ครับ
รับและมีความสัมพันธ์ความรู้สึกกับชาวต่างชาติที่ไม่เป็นปฏิปักษ์สิ่งเหล่านี้คือ
ครับ อืม
สิ่งสำคัญ
ครับ
และโดยสมรรถนะของแรงงานไทยทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
ได้รับการพัฒนามาระยะยาวนานพอสมควรเพราะฉะนั้นประเทศต่างๆไม่กลับหรอกครับประกอบกับโดยสังคมไทยแล้วเนี่ยสามารถที่จะเดินไปกับความเป็นระบบของโลกที่เป็นกลไกเนี่ยเดินไปได้เพราะไม่ต้องห่วงประเทศไทยเนี่ยยังมีการลงทุนเพราะเขายังเชื่อมั่นต่อ
อืม อา อืม ครับ อย่างน่าลงทุน อา
เรื่องของกฎหมายในประเทศไทยการปกครองของประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับเน้นที่มาของกฎหมายเนี่ย
ครับ
วันนี้ผมคงไม่ไปพูดว่าที่มาของกฎหมายเนี่ยจากระบบนู้นระบบนี้มาเป็นอย่างไร
อืม ครับ
แต่ผมจะพูดถึงระบบของกฎหมายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นอย่างไรเนื่องจากกฎหมายบ้านเราเนี่ยเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษร
ครับ อืม อา
เมื่อเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วที่มาของกฎหมายนั้นมาได้อย่างไร
อืม
เราต้องพูดไล่มาเลยเนี่ยนะว่า
ครับ
รัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศถูกไหมที่มาของรัฐธรรมนูญมาได้อย่างไร
ครับ ครับ อืม ครับกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ยตั้งแต่ปีพุทธศักราช2475นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง
มาได้ยังไง ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
รัฐธรรมนูญเนี่ยมาได้อย่างไร
แล้ว
ในประเด็นเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญมาได้จากการที่สมาชิกรัฐสภา
ครับ ครับ
นะครับยกร่างกฎหมายกันขึ้นมานะทำการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยก็ว่ากันด้วยของกลไกรัฐสภา
อืม ครับ อา
อันนี้ก็ได้โดยวิธีที่หนึ่งที่เราเห็นกันเนี่ยนะ
ครับ มาจากรัฐสภา
มาจากรัฐสภา
ครับ
แต่ก็พบน้อยมาก
อืม
นะครับ ใน ประเด็นต่อไป
ครับ
มาจากการปฏิรูป
อา
มาจากการปฏิรูป
ครับ
คุณจะเห็นว่าพระรัฐธรรมนูญปี 2540 มาจากการปฏิรูป
ซึ่ง ครับ อืม
รัฐธรรมนูญ
อืม
นะตั้งคณะกรรมการสสร
อา
ฮะสสรตั้งสสรมาแล้วให้ประชาชนเนี่ย มีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
โดยส่งตัวแทนใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
แล้วก็มาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นไปนะ
มีตัวแทนภาคประชาชนของในธุรกิจต่างๆเข้ามาร่วมกัน
ใช่ ครับ
ปฏิรูปรัฐธรรมนูญครับ
ต่อไปก็คือมาหนทางที่มาจากของรัฐธรรมนูญเนี่ย
อา
มาจากการปฏิวัติ
อืมครับ
รัฐประหาร
ที่จะมีว่าจะเป็นประกาศของคณะปฏิวัติฉบับต่างๆที่เราได้เห็นกันเป็นกฎหมายเหมือนกัน
ก็ถือเป็นกฎหมายเป็นรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลง
ครับ
ที่เขาบอกว่าเรารัฐธรรมนูญโดยทหาร
ครับ
ฉีกรัฐธรรมนูญฉบับเก่าทิ้งร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมา
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือที่มาของรัฐธรรมนูญ
อืม ที่มาของกฎหมาย
ครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือรัฐสภา
อืม
นะครับ
ครับ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยประกอบไปด้วยหลายๆเรื่อง
ครับ
นะครับ <coughs> ผมยกตัวอย่างเช่น <coughs> พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตั้งสมาชิก ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
ครับ
ว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับว่ากระบวนการในการเลือกตั้งทำอะไรยังไงก็ว่ากันไป
อืมครับ อา
แล้วก็จะมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องของ คณะกรรมการเลือกตั้ง
อา
นะฮะว่าด้วยเรื่องของพรรคการเมืองว่าด้วยเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของ การป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของการ วิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
ว่าด้วยเรื่องของผู้ออกเสียงประชามติ
ครับ
พวกนี้เป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ พระราชบัญญัติเนี่ยมาได้อย่างไรนะครับ
ครับ
พระราชบัญญัติ เราต้องไปดูว่าพระราชบัญญัติคือกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้นโดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา
ครับ
เรานิยามคำว่าพระราชบัญญัติแปลความว่าบัญญัติแห่งพระราชา
อา
เพราะกฎหมายเนี่ย เป็นเรื่องของพระราชานะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า รัฐธรรมนูญ
อืม
แล้วก็มีพระราชบัญญัติ
ครับ
นะฮะ เพราะที่มาของราชบัญญัติก็มีที่มา3ทางด้วยกัน
ครับ
อันที่หนึ่งเลยก็คือคณะรัฐมนตรี
อืม
ร่างพระราชบัญญัติขึ้นมาแล้วเข้าสู่ รัฐสภา
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะบอกว่ากลไกมันเป็นอย่างไร
อืม
นะครับอันที่สองเลยเนี่ยสสไม่น้อยกว่า20คน
อืม
รับรอง นะครับและพรรคการเมืองที่สภาผู้แทนราษฎรนั้นที่สังกัดนั้นเนี่ย มีมติให้เสนอได้
อืม
นะครับถ้าร่างพระราชบัญญัติที่เสนอเป็นร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับการเงิน
ครับ
จะเสนอได้ก็ต่อเมื่อมีคำรับรองของนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับรอง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสสเนี่ย20คน
อืม
ลงชื่อกัน
ครับ
แล้วก็สสนั้น ให้ หัวหน้าพรรครับรองมา
ครับ
ก็นำเสนอเข้าไปสู่กระบวนการของการที่จะเสนอพรบต่อไป
ครับ
นะครับ อันที่
ครับ
3ที่มา ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า 50,000 คนเข้าชื่อร้องขอต่อประธานรัฐสภา แปลความว่าประชาชนผู้นั้นต้องมีสิทธินะ
ครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เงื่อนไข ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่มีเงื่อนไขว่าต้องไปใช้สิทธิ์ก่อนหน้านั้นนะ
ครับ อืมครับถ้าขาดการใช้สิทธิ์ก็ไม่สามารถไปเข้าชื่อได้
ก่อนหน้านั้นเข้าชื่อไม่ได้ตัดออก
ครับ ครับ อืม
50,000 ชื่อ
ครับ
นะครับก็
ครับ
ร้องขอไป
อืม
นะครับนั่นคือกระบวนการ
ครับ
ทีนี้ อันนี้เอาคนที่เสนอแล้วนะ
ครับ
ผู้มีอำนาจที่จะร่างเนี่ย ก็คือรัฐสภา
อืม
นะครับทีนี้วิธีการเมื่อ ผ่านกระบวนการเข้าไปสสไม่ว่าสส
ครับ
ไม่ว่าคณะรัฐมนตรีไม่ว่าประชาชนแล้วเนี่ย
ครับ
การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติโดยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย จะมีการพิจารณา3วาระด้วยกัน
อืม
นะครับจะมี3วาระด้วยกันวาระที่1ก็คือการพิจารณาและลงมติว่าจะรับหรือไม่รับหลักการ มีแค่นั้นน่ะ
ครับ
เช่นพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องอะไร
ครับ
สภาผู้แทนราษฎร มีมติว่ารับหรือไม่รับหลักการแต่ก่อนหน้านั้นต้องส่งให้ก่อนนะ
ครับ อืม
รับหรือไม่รับหลักการถ้ารับหลักการว่ากันในตอนต่อไปว่า เป็นการพิจารณาในรายละเอียดโดย กรรมาธิการที่สภาตั้งขึ้นมีการอภิปรายได้เฉพาะที่มีการแก้ไขหรือมีการสงวนคำแปรยติหรือสงวนความเห็นไว้เท่านั้น นั่นหมายว่า สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ครับ
มีการสงวนคำแปรยตินั้นไว้ไหม
อืม
หรือไม่มีการสงวนคำแปรยติ
ครับ
มีการอภิปรายกันเนี่ยเฉพาะคำที่มีการสงวนคำแปรยติไว้เท่านั้น
อืม
นอกนั้นไม่ได้
อืม
เพราะไม่งั้นก็ยาวมากเลยนานมากเลยใช่ไหมครับเพราะต้องไปอ่านกันมาก่อน
ครับ อืม
สงวนคำไหนและไม่สงวนตรงไหนนะครับ
อืม อันนี้คือวาระที่2ใช่ไหม
วาระที่ 2ถ้าผ่าน
ครับ คือเป็นวาระที่อ่า
เอามาจากวาระแรกรับหรือไม่รับ
อ่า เสร็จแล้ววาระที่2 ก็คือมาอภิปราย
วาระที่ 2 อภิปรายกันแต่จะอภิปรายในการสงวนเท่านั้นนะสงวน
ครับ
คำแปรยตินะ
ฮะ
ถ้าไม่มีการสงวนคำแปรยติไว้ ไม่ได้นะ
ครับ
ประธานเนี่ยจะไม่ให้พูดนะเพราะว่าไม่นั้นก็ยาวไป
ครับ อืม
<laughs> ไปยาวมาก
งั้นก็อภิปรายกันทั้งฉบับไม่จบครับ
ใช่ครับไม่จบ
อืม
วาระที่3สภา จะลงมติว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเท่านั้นจะเห็นว่า
ครับ
เวลาเข้าไปในที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ
ครับ อืม
ถ้าเห็นชอบก็ลงคะแนนเสียง
ครับ
ถ้าไม่เห็นชอบก็ลงคะแนนเสียงถ้าไม่เห็นชอบก็กลับไปใหม่
อืม
ไปเอาผู้ยื่นร่างเข้ามา
ครับ
ก็ไปทำการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ว่ากันใหม่แต่ถ้าเห็นชอบก็ผ่านขั้นตอนต่อไป
อืม ผ่านขั้นตอนไป
ขั้นตอนต่อไปก็คือโดยวุฒิสภา
อืม
วุฒิสภาก็เหมือนกันกับสภาผู้แทนราษฎร
อา
ก็คือมี3วาระเหมือนกันนั่นเอง
ครับ อืม
อันที่หนึ่งรับไหม ใช่ไหมครับ อันที่สอง แปลคำสงวนคำแปลยติไหม
ครับ
อันที่สามเห็นชอบและไม่เห็นชอบถ้าผ่านวุฒิสภาไปแล้ว
อืม อืม
ต่อไปก็คือ นายกรัฐมนตรี นะครับ
ครับ
นำเสนอเพื่อให้ลงเขาเรียกว่า ลงพระ
ปรมาภิไธยนำเสนอสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ปรามาภิไธย นำเสนอ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะอย่าลืมว่าพระราชบัญญัติ
ให้ลงพระปรมาภิไธย ครับ
ต้องนำเสนอ
ครับ
ลงพระปรามาภิไธย
อา
แต่การลงพระปรามาภิไธยเนี่ยใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยยังไม่ได้นะ
ยังไม่ได้
เราจะเห็นว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเราไปอ่านที่บทเฉพาะกาล
อืม ครับ
เราจะเห็นว่าบทเฉพาะกาลจะเขียนไว้ว่า จะบังคับใช้เป็นกฎหมายได้ต่อเมื่อ
ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาอืม
ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา
ครับ
พระราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยภายในกี่วัน
ครับ อา
นั่นแหละกฎหมายนี้จึงใช้ได้
ครับ อืม
นี่คือที่มาของพระราชบัญญัตินะครับ
ของกฎหมาย อา ครับ
ต่อไปก็คืออาจจะมีพระราชกำหนด
อืม
เราได้ยินได้ฟังว่าพระราชกฤษฎีกา
อืม
ใช่ไหมครับ กฎกระทรวง กฎหมายที่ตราขึ้นโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
กฎหมายที่ตราขึ้นโดย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่น
อืม
พัทยา
เมืองพัทยานะครับ
เมืองพัทยา
เป็นเทศบาลเมือง
เป็นเทศบาลเมืองพัทยา
ครับ
กทมมีกฎหมายกันของตัวเองเป็นกฎหมายท้องถิ่น
อา ใช่ เป็นกฎหมายท้องถิ่นเฉพาะ
นะ
ครับอืม
เฉพาะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เรื่องนี้ต้องไปพูดกันที่ว่าศักดิ์ของกฎหมาย
อาครับเดี๋ยวเราจะดูในหัวข้อต่อไป
ครับศักดิ์ของกฎหมายเนี่ยเราจะต้องมองว่า
นะครับ ครับ อืม
กฎหมายใดๆก็แล้วแต่
อืม
เนื่องจากรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ
เป็นแม่บทกฎหมายเป็นกฎหมายสูงสุดเลย
ครับเพราะฉะนั้นกฎหมายใดๆที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือขัดแย้งกับ
ครับ
กฎหมายที่มีศักดิ์สูงกว่า
ก็ต้องตกไป
ก็ต้องตกไป
ครับ
เพราะฉะนั้นศักดิ์ของกฎหมายก็จะเริ่มตั้งแต่รัฐธรรมนูญ
อืม อา พระราชบัญญัติ
พระราชบัญญัติพระราชกำหนด
พระราชกำหนดอืม
พระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวงและกฎหมายท้องถิ่นเพราะฉะนั้นกฎหมายที่มีศักดิ์ต่ำกว่าที่ผมไล่ไปเนี่ย
อา ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ขัดแย้งกับกฎหมายสูงกว่า
ครับ
ย่อมเป็นกฎหมายที่เป็นโมฆะ
อืม
นะครับ
ครับท่านผู้ชมก็ได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับที่มาของกฎหมายไปแล้วนะครับว่า มาจากรัฐสภานะครับเป็นผู้ที่จะ บัญญัติกฎหมายนะครับแล้วก็กฎหมายจะมาจากการปฏิรูปนะครับปฏิรูปรัฐธรรมนูญต่างๆซึ่งยังมีอยู่ในเรื่องของเอานักวิชาการแล้วก็ผู้ที่มีเกี่ยวข้องในธุรกิจต่างๆนะฮะมาช่วยกันปฏิรูปกฎหมายปฏิรูปรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็กฎหมายมาจากการปฏิวัติและนอกนั้นแล้วที่มาของกฎหมาย ในเรื่องของกฎหมายพระราชบัญญัติอะไรต่างๆ ตามที่ท่านดร.ทินโดได้กล่าวบรรยายไปแล้วนะครับว่าที่มาของกฎหมายพระราชบัญญัติกฎหมายเนี่ยจะมาจากอย่างไรบ้างนะครับจะต้องผ่านสภาล่างหรือสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็จะต้องผ่านสภาสูงหรือวุฒิสภาด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีวาระทั้งสองสภาก็จะมีวาระ3วาระเหมือนกันก็คือมีวาระในเรื่องของการรับหลักการหรือไม่รับหลักการและก็อภิปรายใน ยติที่สงวนเอาไว้เพื่อที่จะอภิปรายนะครับและวาระที่3คือ ทางสภาสูงหรือสภาล่างเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหลังจากนั้นก็จะส่งไปให้พระนายกรัฐมนตรีนำเสนอต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อลงพระปรมาภิไธยและก็ประกาศใช้ในพระราชกิจจานุเบกษานะครับ
คุณอภิวัฒน์
นี่ครับผม
พูดถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาประชุมรัฐสภาเนี่ยนะหรือประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ตามเนี่ยเราจะได้ยินได้ฟังว่ากฎหมายบางอย่างเนี่ยผ่าน3วาระรวด
ครับ ครับ อืม
เห็นไหม
ครับ
นั่นแปลความว่า สภาผู้แทนราษฎรนั้นให้ความสำคัญกับพระราชบัญญัติชุดนั้น
ครับ
ตั้งแต่เริ่ม รับหรือไม่รับหลักการ
อาครับ
พอรับหรือไม่รับหลักการเสร็จแปลคำแปลยติคำสงวนคำแปลยตินั้นไว้หลังจากนั้นก็คือลงมติเลยรับหรือไม่รับเห็นไหมไอ้ที่เขาบอกว่า
ครับ อืม
ประชุมครั้งเดียวเนี่ย3วาระรวดก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอันจบสิ้นต้องผ่านกระบวนการในวุฒิสภา
ครับ ครับ วิตุภาด้วยอา
วุฒิสภาก็เหมือนกันผ่าน3วาระรวดได้ไหมก็ได้
ครับอืม
นะฮะ3วาระรวดก็ประเภทเดียวกันรับหลักการไม่รับ
ครับ อืม
แปลคำสงวนคำแปลยติแล้วก็
ครับ
รับหรือไม่รับ
ครับ
หลังจากนั้นก็นำเสนอรองพระปรมาภิไธยและรอง
ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา
ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับนี่คือที่มาของกฎหมายทั้งหลาย
ครับ ครับ
นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่า พระราชบัญญัติบางครั้งเนี่ยรัฐบาลชุดนี้
อืม
ออกพระราชบัญญัติไว้ยังไม่เสร็จสิ้นรัฐบาลชุดใหม่มาพรบตัวนี้ไม่ผ่านมั่งไม่อะไรเราจะเห็นว่าพรบต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราเนี่ย
ครับ
มันอาจจะตกไปบ้างไม่ได้เสร็จสิ้นตามวันเวลาเหตุการณ์ที่มันผ่านไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
ครับ อืม
ก็เกิดความยุ่งยากลำบากผมยกตัวอย่าง มหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
มหาวิทยาลัยเนี่ยต้องมีพระราชบัญญัติ
จัดตั้ง
ว่าด้วยจะตั้งว่าด้วยมหาวิทยาลัยนู้นไม่
อ่า ครับ
ก็เกิดค่อนข้างจะลำบากหน่อยนึงอะไรแบบนี้มันใช้เวลานาน
อืม ครับ
นะครับ
อืมครับท่านผู้ชมก็ได้ทราบนะครับว่าที่มาของกฎหมายจะมาจาก ที่ใดบ้างนะครับแล้วก็ผู้มีอำนาจในการเสนอร่างกฎหมายต่างๆก็ได้ทราบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูเรื่องศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายตามศักดิ์ของกฎหมายกฎหมายจะมีชั้นของกฎหมายครับท่านผู้ชมครับอย่างที่ท่านดร.ทิโนขวัญดีได้กล่าวไปแล้วว่ากฎหมายที่มีศักดิ์สูงสุดเลยก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับต่อลงมาก็จะเป็นกฎหมายอะไรต่างๆนะครับอยากให้อาจารย์ดร.ทิโนได้ขยายความนิดนึงว่าศักดิ์ของกฎหมายต่างๆระดับชั้นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันยังไงถ้ามันชั้นต่ำกว่าและไปขัดแย้งกับชั้นที่สูงกว่ามันจะเป็นยังไงบ้างมันจะขัดแย้งได้ไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ครับผม
ไม่ได้เลยฮะ
อ่า
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ว่าผมจะพูดว่าฟันธงว่า
<laughs> ครับ
ผมเองเนี่ยฟันธงว่าไม่ได้
ครับ
ในโดยหลักของกฎโดยหลักของกฎหมายโดยศักดิ์ของกฎหมายเนี่ย
ครับ ฮะ
กฎหมายใดๆก็แล้วแต่ที่ขัดแย้งกับกฎหมายที่มีศักดิ์สูงกว่า
ครับ สูงกว่า
ย่อมเป็นโมฆะและเป็นไม่ได้
เป็นโมฆะไป ครับ
ถูกไหมอันนี้เป็นกฎเกณฑ์อยู่แล้ว
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นในรัฐธรรมนูญบอกว่า เขียนไว้ว่ามาตราเท่าไหร่ก็แล้วแต่ กฎหมายว่าด้วยสิทธิมนุษยชน
อ่า
บุคคลจะต้องมีสิทธิเท่าเทียมกัน
อ่า
ไม่ว่าเรื่องของเพศไม่ว่าในเรื่องของ
ครับ
สถานะทางเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ครับ
แล้วเกิดไปออกพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องของการแบ่งชนชั้นอย่างเงี้ย
อืม
รัฐธรรมนูญบอกว่าสิทธิมนุษยชนต้องมีความเสมอภาคต้องมีการเท่าเทียมกัน
ใช่
ทุกอย่างเนี่ยนะ
ครับ
แล้วอยู่ๆไปเขียนกฎหมายลูกไปเขียนว่า
กฎหมายลูก มาบอกว่าให้แบ่งชนชั้น
คนเนี่ยมันเท่ากันแบ่งชนชั้นกันว่าคนที่มีสถานะทางเศรษฐกิจที่มีเงินฝากธนาคารไว้100 ล้าน
ครับอืม
สามารถทำอย่างนู้นได้ทำอย่างนี้ได้คนที่มีเงินน้อยกว่าทางนู้นทางนี้
อืม อืม
ทำอย่างนี้ไม่ได้นี่แบ่งแยกกันด้วยสถานะทางเศรษฐกิจ
ครับ อย่างนี้ถือว่าตกไป
ไม่ได้ ตกไปเนื่องจากว่าไปขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ
อ่า ไปขัดแย้งอืมครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านก็ทราบแล้วนะครับว่าศักดิ์ของกฎหมายต่างๆนั้นจะเป็นลำดับขั้นนะครับแล้วก็จะมีอำนาจของอยู่ในตัวเองนะครับซึ่งกฎหมายที่มีศักดิ์ต่ำกว่าจะไปขัดแย้งหรือไปบังคับหรือจะไปบัญญัติให้เป็นแตกต่างกว่าหรือว่าจะไปขัดแย้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ก็ ในเรื่องความรู้ทั่วไปของกฎหมายเราก็ได้ศึกษามาครบแล้วนะครับว่า ความสำคัญของกฎหมายนะครับความเป็นมาของกฎหมายลักษณะของกฎหมายบทบาท นะฮะและระบบของกฎหมายประเภทของกฎหมายที่มาและอำนาจผู้มีอำนาจในการร่างกฎหมายและสุดท้ายสุดศักดิ์ของกฎหมายต่างๆว่ามีกี่ชั้นกี่ศักดิ์อะไรยังไงบ้างนะครับตอนนี้เราจะมาเข้าในหัวข้อในเรื่องของ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงาน อุตสาหกรรมการบริหารงานโดยตรงเลยนะครับวันนี้ จะมีในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานอุตสาหกรรมในเรื่องของ สิทธิหน้าที่ของลูกจ้าง ในเรื่องของสิทธิหน้าที่ของนายจ้าง และก็จะมีในเรื่องของ กฎหมายที่ เกี่ยวข้องกับการบริหารงานนะฮะในเรื่องของสังคม จะมีกฎหมายอะไรต่างๆอะไรบ้างเนี่ยฮะก็ จะเรียนรบกวนถามท่านดร.ทิโนขวัญดีนะครับกฎหมายที่บัญญัติมาใช้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานอุตสาหกรรมซึ่งเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของลูกจ้างนะครับจะมีกฎหมายอะไรบ้างครับท่านดร.ทิโนครับ
ผมแบ่งอย่างนี้นะคุณอภิวัตรว่า
ครับ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับการบริหารงานอุตสาหกรรมกับการเป็นผู้ประกอบการอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
มันเกี่ยวข้องยังไง
ครับ
ผมคิดว่ามันควรจะแยกเป็นประเภทประเด็นก่อน
ประเด็นก่อน
ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยถ้าผมเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผมในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยคืออะไร
อ่าอืม
ในฐานะที่หากว่าผมอยู่ในสภาวะของพนักงานของลูกจ้าง
อ่า ครับ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผมเนี่ยคืออะไร
อืม
และอย่างไรก็ตามผมก็ต้องไปมองต่อว่ากฎหมายที่มันเกี่ยวข้องและมีผลกระทบต่อสังคมเนี่ย
ครับ
ต่อ สังคมโดยรวมเนี่ย
ครับ
ต่อความรับผิดชอบกับประเทศเนี่ย
อืม
มันคืออะไร
อืม
ถูกไหมฮะมันน่าจะแบ่งเป็น3ประเด็นอย่างนี้
ครับ ครับ
กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ประกอบการเสียก่อน
ครับคือนายจ้างนี่เองนะครับ
นายจ้างเนี่ยนะ
ครับ
ก่อนที่เราจะดำเนินธุรกิจใดๆก็แล้วแต่
ครับ
นะครับสมมติเราจะเป็นผู้ประกอบการเนี่ย
ครับ
การจัดตั้งโรงงาน
อืม จะต้องมีกฎหมาย
ใช่ไหม การจัดตั้งโรงงานมันต้องมีพระราชบัญญัติว่าด้วยของโรงงาน
อืม ครับ อ่า